ดูวอลเลย์บอลสด ไทยเวียดนาม PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดศึกชิงแชมป์เอเชีย AVC 2023 ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบเวียดนามถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงวันนี้วันที่ 4 กันยายน 66 ช่อง PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะ เวียดนามเวลา 18 นาฬิกา โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2566 วอลเลย์บอลหญิงไทยชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต 25-20 25-22 25-23 เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 4 กันยายน 2566 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้เวลา 18 นาฬิกาทาง PPTV ทั้งช่อง PPTV HD 36 และช่อง YouTube PPTV เช็คช่องทางการถ่ายทอดสดวอลเลย์หญิงเอเชีย 2023 ณ สนามชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมา โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย AVC 2023 วันที่ 4 กันยายน 2566 ญี่ปุ่นพบจีนเวลา 12 นาฬิกา อินเดียพบคาซัคสถานเวลา 12 นาฬิกา ออสเตรเลียพบเกาหลีใต้เวลา 15 นาฬิกา ไทยพบเวียดนามเวลา 18 นาฬิกา เช็คช่องทางดูวอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้พบออสเตรเลีย ดูวอลเลย์บอลสด PPTV HD 36 ไทยออสเตรเลีย คลิกที่นี่ ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้ คลิกที่นี่